ทุกคน พวกเรา
เล่น
เล่นเวทโมกันนะทุกคนมันมี cutscene ด้วย ทุกคนกลายเป็นตัวเหลี่ยมอ่ะทุกคนแล้วในโลกมันก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมเพราะเราต้องช่วยโลกไปกัน โอ้ my god นะคุงดูเราส
ว่าไงมินดี้ว่าไงเห็นเราเปล่า
ิ เห็น
ไปกันเถอะ
ก็นึกว่าจะเกมหลอกอะ
ไปแล้วทางนี้กระโดดเฮ้ยมีถ้ำอยู่ในนั้นเปล่า เฮ้ยเข้าไปได้ด้วยอ๋อไม่มีอะไรป่ะกลับ ไปพวกเราต้องหยุดพวกสี่เหลี่ยมใช่เปล่าเพื่อจัดการ
เอาอะไรทะลุได้
สี่เหลี่ยม ก็คือ
อ่ะแล้วก็เลยเนี้ย
มากระโดด มีคนอยู่ข้างใต้เมื่อกี้ป่ะ หยุดเกมได้ด้วยอ๋อหยุดยังก็ขยับได้อยู่แล้วป้ามันดิป่ะ คืออ๋อพวกได้โอเคป้ามันดิเอ้ยเราเผลอกด
อันนี้เหรอกลับอ่ะเหรอ อ๋อตอนนี้เราอยู่ด่านหนึ่งโอเคมา
มีอีโมจิเลือกได้ด้วยอ่ะบอลแบบไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เลือกได้ด้วยว่าบอลจะหน้าตาแบบไหนก็ ไม่ปลดล็อกน้อง เฮ้ยเธอเป็นบอล
เติม
25 โล
อ้าวเรากลับมาใหม่หมดเลยอ่ะทุกคนไป
เมื่อกี้ 25โล ไปเฮ้ย double jump ได้ด้วย อ๋อนี่เราจำได้เลยจากเกม original ของจริง
ใช่
เราต้องเอาบอลแล้วเราก็ขึ้นมาแล้วเราก็ติ้งตอง ทำเสียง
มาวางตรงนี้เฮ้ยเราขึ้นไปได้แล้วเย่ มาเร็วมาเร็วเธอไหนเธออยู่ข้างหน้าฉันรอฉันด้วย ไปกันไป
กระโดดมาทางนี้ไปกัน เราไปไม่ได้ ไปกันเร็ว ไป ขึ้นไปแล้ว
อ๋อเราต้องนี้
ไปขึ้นมาเร็วดิ
นี่เรายังไม่ตาย นี่ไปกัน
เฮ้ยเราต้องพานี้ขึ้นมาอ๋อเราต้องเอานี้ออกมา
นี่เรามาถึงตรงนี้แล้วทุกคน
ไป ก็ไปลงแล้วยังพวกเรายังไม่ได้เจอพวกสี่เหลี่ยมเลยกระโดด
เจอแล้ว
อ๋อตายด้วยเหรอว่าโดน
เจอแล้วแต่ว่า
ตายทำไมลง หมายถึงสี่เหลี่ยมแบบศัตรู
เลือดเธอไม่ลดว่ะเอาฉันโดนอ่ะ
ต้องโดนศัตรูหรือเปล่า
เลือดฉันไม่ลดได้ อะไรเกมอะไรอ่ะทำไมเลือดฉันไม่อ๋อต้องโดนศัตรู ถ้าเกิดแบบนี้ไม่นับนะ จำได้มันมีเหมือน
เฮ้ยเจอแล้วเออใช่จริงด้วยโดนศัตรูแล้วเจอ
ฉันจำได้เหมือนมีแบบหลายหัวใจ
เออคือเราข้ามได้แล้ว
มากกว่า
ดีกระโดดขึ้นบนหัวมันแล้ว
เหมือนมาริโออ่ะ
เออเสียไป
ทำไมทุกเกมที่มันเป็นแบบนี้มันเหมือนมาริโอต้องกดกระโดดที่หัว
mechanic ดีไง ไปเอาเธอต้องขึ้นอ่ะ
อ๋อเรารู้แล้ว
อ๋อ โอเค เราไปยังไงเราคลิกอ๋อ
นี่ฉันมาได้แล้ว
เราต้องอยู่บนนี้
ฉันอยากเลือกหน้าแต่มันเติมอะเลือกสีอะแต่มันเติม
เฮ้ยเรากระโดดมาเออโอเค
นี่เรามาตรงนี้แล้ว
เฮ้ยเอ้ย B O B O B อันนี้ยากอยู่
มาแล้วมาแล้ว
แค่ต้องกด B กับ
มันง่ายอะ
ไป นี่คืออะไร
ง่ายอยู่ง่ายอยู่นะคุณ
ดึง อันนี้ดึงอันนี้ออกมาเออ โอเคกล่องลงมาแล้วยังไงต่อ
อ๋อ
เออกระโดดลงมา
หน้าจอใครหน้าจอมัน โอ๊ยทำไมของฉันมันยากจัง
เออหมดเออเอ้ยหน้าจอเดียวกันเหรอแต่นะรอนะหน้าจอเดียวกันจริงด้วยหรือเปล่า
ไม่ดูฉันอยู่นี่ก้อนหินอยู่นี่ก้อนหินเธออยู่นู่น
อันนี้อันนี้ แล้วก็กล่องก็ตาม
แล้วก็เอ้ย
เอา
นี่
กล่องเอา
ฉันขึ้นได้อยู่ดีอ่ะฉันขึ้นได้อยู่ดีอ่ะแปลกปะ
เฮ้ยเรา เออ ชิ อ๋อ เอาไหนอะเออดันโอเคได้ละ
ขอดูคนอื่นดิ มันก็ยังกระโดดได้มันไม่เสมือน
นี่ปะ เราได้แล้วคนหนึ่งอ๋อเขาสอน
มันไม่เหมือนเลย
กดไปที่เราปลดล็อกแล้วบอลเหลืองอะ กดดิกดดิ แต่เราจะ original
เฮ้ย
แต่เราอยากได้ original มากกว่า
จริงเลยอยากได้ original
ไม่เธอเอาเธอไม่ไม่ได้หยุดยายาเธอเอาเหลืองจะได้ไม่เหมือนกันเพราะเราจะได้ดูกันออกได้ไง
ใช่จะได้ดูกันออกโอเคปะ แต่ว่าเราดูเธอไม่ออกเธอเป็นสีเหลืองได้
เออ ไป สีแดงไปไปกัน
ก็ได้ก็ได้
เธอก็เห็นชื่อ ไปกันเลยไอ้บอลเหลือง
ยอด
โอเคกระโดดมา
ไอ้บอลแดง
เฮ้ย เออกระโดดตรงหลังมันได้ด้วยตรงเอากระโดดตรงเป้ามันได้ด้วยมันดี
เออ
ตลกเพลง
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเพลงมันปะ
ได้ยินปะ
ได้ยินเพลงมันปะ
เหมือนเด็กเบบีเลยเนาะ มาแล้ว
เฮ้ยดูดิ ฉันเจอตัวนี้แล้วว่า
เอ้ยอ๋อมันมีชุดเกราะอยู่อันนึงเอ้ย เออสวยจัดการได้มันมีชุดเกราะอยู่
เอาเธอไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว วันจูด้านหนึ่งโคตรยาวเลยนะ
รอฉันด้วย
นี่กล่องมันข้ามได้ <laughs> ว่าเอ้ยถ้าเกิดกล่องตกมา Bro มัน playing กับเรา
มาแล้วฉันรออยู่ที่รถ
ขับรถชนมันได้ปะสัตว์ประหลาดอะแล้วไปแล้วป้าติ <coughs> ได้ยินเพลงอะ
ได้ยินเธอลอย
เฮ้ยนี่เอากล่องเอากล่อง เอ้ยอ๋อเข้ารถเปล่าเอากล่องเข้ารถเปล่าโอ้ โอเคแล้ว เธอต้องเอากล่องวางไว้บนรถ ต้องเอากล่องวางไว้บนรถมินดี้
แต่เรา
เอามา เซตลิสเอ้ยอันนั้นเริ่มใหม่หมดเลยนะ อ๋อไม่ใช่ เอ้ยเรารักหมดเลยด้วยดูดิเราชอบอะดูดิปะ
อืม
แล้วกระโดดลงแล้วก็มันจะทำเสียงเห็นปะ
โอ้ยดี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 โอ้ย
วางพยายามไปกระโดดโดยไม่มีมันก็ได้แล้วก็ลากมันมีดูเห็นปะดูเหมือนไม้จะหล่นีปะดู
โอ้ยด
เหมือนไม้จะหล่นปะ
ไปแล้วทุกคนไปไปไปเฮ้ยเราได้แล้วเย้ ต้องรอเราด้วย
อ๋อมันต้องวาง
โอ้ย
โอ้ไม่เราเผลอลากไปไกลโอ้ ที่นัดที่เปลี่ยนกัน อะไรปะเฮ้ยมีด่านนั้นตอนไหนอ๋อฉันหล่นจริงดิเราไม่หล่น นี่
ไปกันไปทุกคน เราจำ background ได้ฉันก็ชอบอ่ะมันรู้สึกสงบสุข
มีดู มีดู ว่าไงมีดูอยู่ข้างหลังฉันพอมีดูดิ ดูดิมาเม ดูดิชอบป่ะดูนี่นะป๊าป๊าดูเห็นป้าดูป๊าป๊าดูป้าลากเข้ามา นี่เสร็จแล้วเราก็ต้องลากกล่องไปเฮ้ยเราไม่ได้ลากกล่องออกมาเลยเหรอก็กระโดดแล้วก็ อุ้ย
อ๋อ
เอ้ยแล้วก็ไป
ไป
จะไม่ได้โชว์ตัวอย่างให้คนดูอะ มันชอบมีผมมา skip stage
นี่
อ๋อ
เมื่อกี้ฉันเห็นสัตว์ประหลาดกระโดดลงไปอ่ะ
ผ่อนคลาย เฮ้ยชายนี้เดินได้ด้วยดู ต้องกระโดดบนหัวมันห้ามโดนตก
จริงๆแล้วเราต้องอันนี้
ตลกกับมันลอยดูนี่นะ นี่นะมันได้หรอดูนี่นะ ก็คือกระโดดลงมาใช่ปะ เมื่อตายใช่ปะดูนี่นะ เมื่อตายตรงนี้ใช่ดูนี่นะ ตลกมันเหมือนเด็กไปขอทานใน festival สงกรานต์เลยกัน
นี่นะเราคง
เรามาเฮ้ยคอน
เมื่อกี้เราบินได้ขึ้นไปเลยอ่ะ
คอน อ๋อ Mindy พานี้ไปเปล่า
แล้วก็นะ
โอ้โหฟาดมันไปเลยอ่ะฟาดมันทำ damage ปะ
ไม่รู้
ฟาดมันตกลงโหวตแล้วฟาดมันลงโหวตเลยอ่ะ เท่แต่ว่ากระโดดโยนดีกว่าเจ็บปะเท้าเปิดดึงสายอะทำให้ไอหูฟังมันลากลงมาในหูอะ อ๋อ Mindy ด่านนี้มันโคตรนานเลยเนาะด่านหนึ่งอะ โอ้ยแบบ
โอ้ยขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ ขึ้นมาบนใบพัดได้ด้วยอ่ะ ต้องเอากล่องมาวางก่อนกล่องไปวางตรงขอบดิ เอาไม่ใช่เอามานี่กล่องวางตรงสุดเลย กล่องวางตรงสุด
ขอบคุณที่เราสอนเธอยัง
ยังไม่รู้อีก ไหนบอกว่าสอนเลยนี่นะ1
เรดบอ
2 3
ก็ติดหมดละ
เห็นไหม
อ๋อนี่ไง ไม่เราแค่กด W เพื่อกระโดด W มันดีปกติเราใช้ space bar โอ้โหเรากระโดดลงมา เดี๋ยวนะเรามายังอ๋อ
โอเคว่าฉัน
อันนี้เราต้องลากอันนี้มาก่อน เราถึงจะพักกล่องไม่อย่าเพิ่งคือจะพากล่องมาได้พานั้นมาได้กระโดดมาแล้ว พานี้มา เอออย่างนี้มันก็โอ้ยโอเคปะ
อะไรอ่ะเราไปยังไงอ่ะ
ลากดิ เอาท่านผู้ชม ปกติมันจะมีรูตรงนี้มันจะไม่ติดตรงนี้ใช่ไหมแต่เราพามันให้ติดตรงนี้
เอามาเอามา น่า ทุเรศน่าเกลียด
ดูนี่นะดีดูนี่ ดูนี่นะเอ๊ะมันเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมีทางอ๋อหินดูนี่นะดิเมื่อกี้มีหินเห็นปะ ดูนี่นะปกติมันจะมีรูแต่เธอดันมันเข้ามา หัดมีสมองสำหรับด่านต่อไป
ยังไงอะทำยังไงนะ
แค่ลาก
เอามาเนี้ยขอหน่อยขอหน่อย
อันนี้ไปด้านนั้นให้เป็นสะพาน อ๋อมีสวิตช์
<laughs> ไปกันทุกคนไป ต้องขอบคุณ
ดูดิ
บิ๊กเบนนะคุงอย่างมาก บิ๊กเบนนะคุง
คน เอา นะบอส เอ้ยทำไมทำไม่ขึ้นมา
อะไรนะ
bro แบบทำไมเอากล่องไปเออไม่เป็นไรมีอยู่ทาง ติดแล้วจบแล้ว
อ้าว
โยต้องเป็นแบบนี้
อัดวิดีโออยู่ทำไม
มินดี้แล้วไหม
อะไร
double jump ผมไม่เอาถือกล่อง
บัง
เมื่อกี้มันมีเสร็จแล้วนี่เขา
เออทุกคน ตอนนี้เรากำลัง ว้า นี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันรู้ฉันขอร้องฉันยัง
เออคือเอา ไหนบอกว่า คราวนี้ก็กระโดดไป จับเขาแล้วกระโดด คราวนี้เธอก็ <laughs> แล้วกดค้างๆดิ เอากดเอาไปอีกด้านนึงมันไม่ได้ยิ้มเหมือนในหน้าปกเลยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวไปไม่เธอต้องเลี้ยวไปทางนี้ เลี้ยวไปเรื่อยๆเอามา ทางนี้แล้วก็ดูนี่นะ
เอานี่เอ้ย
โอเคคราวนี้ก็กระโดด
มาป้ายหน้าอะไรเรา
ไม่มีอะไร เฮ้ยกด E ได้ด้วยอ่ะ
อีบ้าฉันเกลียด
กด E ดิกด Q โคตรเท่เนาะ
แล้วห้องเธออยู่ไหนอะ
นี่ไง อ๋อเมื่อกี้เราโดนหิน invisible อะไรไม่รู้โคตรเท่มันดีมาก เออแบบนั้นดีกว่ากด Q
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา กด Q กับ E ดิ
อีขออีหน่อย
อ๋อ E ดูนี่นะอ๋อใช่นั่นแหละที่เราจะให้เธอกด ไม่ New guysมัน is a new ดีนะที่มีบาเรีย เดี๋ยวมา เข้ามาแล้ว เออมาเร็ว เลย
เธอลอยอ่ะ
วิโอ้ เครื่อง เฮ้ยเครื่องพามา เมื่อกี้เครื่อง เธอจะมาเฮ้ยกระโดดเอ้ยโดนมามันเห เหมือนไอ้ที่มันปั่นน้ำมันเรียกว่าอะไรนะตรงแคนยอนอะเรียกว่าอะไรนะที่ปั่นน้ำอะป๊าป๊า ในแคนยอนอะ เรียกว่าอะไรนะ
โอ๊ย
Mills
Water mill มั้ง
water mills ในน้ำที่มันจะปั่นน้ำไปเรื่อยๆไปเลยไม่ได้ไปเลย I know แบบด่านนี้มันไม่มีวันจบเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนะเราไปด่าน10แล้วนี่
อ๋อมันไปเรื่อยๆ
รู้ อ๋อ
บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย